ให้กันค่ะ มีกำลังใจสู้ต่อไป เราเข้าไปช้าตอบช้าไป อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะตอบทุกคนค่ะแต่จะช้าหน่อยแค่นั้นเอง ถุงมือก็เปื่อยหมดแล้วเนี่ยใส่ไม่ได้เลย แวะพูดคุยแวะทักทายกันได้ค่ะเพื่อนๆ ขอบใจนะที่เข้ามาทักทายกัน มาส่งกำลังใจให้กันขอบใจมากๆเลย ก่อนนะแล้วค่อยไปจับไม้จับมือกินน้ำกินท่าก่อน กินข้าวกินปลากันก่อนแล้วค่อยไปต่อ สวัสดีนะคะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะใครผ่านไปผ่านมาก็แวะพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ ดำเถอะโนทิ้งให้หน้าจอว่างงาน <laughs> โอ้ยหนอ นางเบิ่งคนจมคนเว้านะ ได้ยังกินสวยอ่ะ ได้แล้วฝนตก ไม่คุยไม่ทำก็ไม่งานไม่เสร็จจะคุยอย่างเดียวไม่ทำงานก็งานโมงหนึ่งเป๊ะเป๊ะ เต็มชั่วโมงพอดีเลย ง่วงมั้ง แต่วันนี้นอนเต็มอิ่มอยู่นะ ตื่นสายนอนเต็มอิ่มอยู่ได้อยู่วันนี้ไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่ ทุกวันมันเมื่อย เข้ามาพูดคุยกันหน่อยค่ะใครผ่านไปผ่านมานะมาแวะพูดคุยทักทายกันหน่อย ขอบคุณสองล้านดวงตา ขอบคุณพี่วีอีกรอบนึงขอบคุณตาน้อยด้วยที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่กันแล้วก็ไม่มีเวลาจับโทรศัพท์ละ เหมือนกันแหละไม่ต่างกันเราก็เป็นเหมือนบวกให้กันค่ะ โอ้ บวกให้กันค่ะ มีกำลังใจสู้ต่อไป มันจะสมองดีขึ้นกว่านี้อยู่ตอนนี้มันตื้อๆไปหมดแล้ว แวะพูดคุยทักทายกันหน่อยค่ะ ส่งพ จัดสักเพลงตบท้ายดีไหม ไม่มีเพื่อนเข้ามาเลย ต้องมาพูดคุยมาทักทายกันได้ค่ะ ด้วยเนาะคุยกันไปด้วยเช่นเคยค่ะ เวลาเรามันน้อย อย่าหันพัดลมกัน แวะพูดคุยทักทายกันหน่อยค่ะ ส่งพลัง มาแวะพูดคุยมาแวะทักทายกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะ เพื่อนๆชาวเดียวนะคะ สวัสดีเคียร์อีเตอร์ สู้ๆค่ะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ คนที่เข้ามาดูย้อนหลังเขาก็ดูเอาแล้วกัน <laughs> นั่งพูด มาแวะพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาเนาะ ไม่มีใครผ่านมาเลยเหรอ บ้านเราเงียบเหงาจังเลยวันเนี้ย สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ ไปผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาทักทายกัน แวะพูดคุยทักทายกันหน่อยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมา ไม่มีเพื่อนคุยเดี๋ยวจะนั่งเก็บเวลาหน่อยนึง งานก็จะทำ ไลฟ์สดก็จะไลฟ์ โอ้ยจะจีเฮ็ดเนี่ย อะไรไม่เข้ามาดู หาสาระไม่ได้ เสียเวลาเขาเนาะ ง่วงมากๆเลย เมื่อวานนี้ง่วงมาก วันนี้ก็เริ่มมีอาการละ เริ่มหามาละ แล้วก็ไม่มีเวลาจับโทรศัพท์ละ เหมือนกันแหละ ไม่ต่างกัน เราก็เป็นเหมือน ง่วงนอนแล้ว มีเพื่อนมาพูดคุยได้หัว หัวหกคนปิดเลย ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตทุกวันเลย แต่ก็สนุกดี ช้าอีกแล้วเนี่ย ลุยงานทำหมกต่อ ยาวๆไปเลยทีเนี้ย ไม่มีเวลาลงคลิปแล้วนะ ไม่มีใครเข้ามาทักเราเลย ง่วงนอนจนหายง่วงแล้วเนี่ย บ่ายโมงบ่ายสอง ง่วงอยู่นะเพื่อนๆนะ ยังไม่หายง่วงนะ ยังง่วงอยู่เลยค่ะ อยากจะนอนพักสักยี่สิบนาทียังเลย อยากได้เพลงอะไรขอมา จะร้องให้ฟัง ร้องแล้วก็จะหลับไปด้วยกัน คนฟังก็หลับ คนร้องก็ สู้ๆค่ะยังไงก็ต้องสู้อยู่แล้วค่ะเดินหน้าต่อไป เดี๋ยวจะเคลียร์เคลียร์ใหม่หมดเลยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้มีเวลากว่านี้ก่อน ตอนนี้เวลาเรามันน้อย เลยไม่ได้เข้ามาหาน้องนุ่งเลย มาแวะพูดคุยให้กำลังใจกันหน่อยนึงเนาะ เราก็สู้ไปเผื่อเรารวยกับเขามั่ง เป็นความหวัง <laughs> ไม่รวยก็ไม่ได้เป็นไรขอให้มีอยู่มีกินและสุขภาพแข็งแรงเนาะพอได้สู้คุยให้กำลังใจกันหน่อยเนาะนะใกล้จะหมดเวลาแล้วอีกสิบห้านาทีหมดเวลาแล้ว นั่งคุยคนเดียวจริงๆด้วยว่ามวน <laughs> ว่ามวนดอกเดี๋ยวลองไปจบเพลง ไม่มีอารมณ์ ทักทายกันได้นะคะเพื่อนๆใครผ่านไปผ่านมาก็แวะพูดคุยทักทายกันได้ค่ะตอนนี้ได้แต่เย็นนี้ก็หยุดตกแล้วกัน ฝนตกแล้วจบเลยงานเข้าเลย ขายของไม่ได้เลย เราก็มีแต่เนี่ยแหละทำงานไปด้วยคุยไปด้วยทุกวันเหมือนเดิมทุกวัน อาหารจานด่วนอาหารจานเดียว กินแล้วก็อร่อย โอ้ย บ่ายสองผ่านไปก็ยังเงียบเหงาอยู่ ลุยงานยาวๆเลยนะต่อไปเนี้ย เราลงไลฟ์เสร็จก็หัวหมุนนะ เพื่อนเราหายไปไหนหมดเนาะ ไปไปแดดมันร้อนพักพักร้อนก่อน พักให้หายร้อนก่อนค่อยไปต่อ บัวเลิศ มันต้องมีเพื่อนๆเข้ามาดูถึงจะมีนาทีขึ้น สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆ ไปผ่านไปมันทำงานเนาะเพื่อนๆก็หลายๆคนก็ไปทำงานไม่อยู่บ้านไม่มีเวลา ไม่ใช่หลอกหรอก เราต้องไปเป็นกลุ่ม จับมือกันไป ไม่เหนือบาปกว่าแรงเราต้องไปให้ถึงสู้ๆค่ะ ใจเกินร้อย เริ่มแล้วเริ่ม เก็บเวลาเก็บนาทีเนาะสะสมกันไป มาค่ะมามาเป็นกำลังใจให้กันหน่อยค่ะ เงียบเหงามากเลย พูดคุย จับไม้จับมือไปด้วยกันนะคะ มาส่งพลังบวกให้กันค่ะ ทักไม่ได้เลยทักแล้วง่วงเห็นไหมเนี่ย ง่วงเหงาหาวนอนมากๆเลย กันหน่อยค่ะ